ใกล้แล้ว นี่ไงอีกเนินอีกประมาณสักเนินสักเนินหน่อยๆก็ถึงแล้ว ถึงแล้วนะถึงถึงยอดเขานะ พอถึงยอดเขานี่นี่นี่นิดนึงยอดเขา
ตรงมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็จะเริ่มเริ่มเดินลงแล้วทีเนี้ย เริ่มมีมีลมเย็นสบาย
ขึ้นไปเห็นป้ายก็จะเขียนว่า มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือแล้วตรงนั้นนี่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 
พอไปถึงถ้ำก็จะสัมผัสอากาศเย็นของถ้ำแล้วทีเนี้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เหลือก็สบายแล้วถึงตอนนั้นก็นั่งพักตรงนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็จะลงแล้วคราวนี้เดินลงจนถึงถ้ำแล้ว อืม
ไหนๆมาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สู้สู้ ถึงแล้ว
It's okay. อันนั้นที่พัก ใกล้แล้ว It's okay แล้วใกล้นิดเดียวนิดเดียว
ความชัน
นี่ที่พักอยู่ตรงนั้นนี่นี่ที่พักนี่ไงที่พักเห็นเก้าอี้นี่ไหมเนี่ยเก้าอี้เนี่ย
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วเอาไปอีกหน่อย
เออใกล้แล้วหมายถึงใกล้ที่พักเนี่ยนะแอมโมเนียตรงข้างบนมีแอมโมเนียให้เป่าเป่าจมูกหน่อยแล้วตรงนั้นในตะกร้านั้น
อ่านั่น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 
แล้วก็พักตรงนั้นก็วิวสวยกว่าก็ถึง
เออ
ถึงที่พักสุดแล้วก็เขาจะเดินลงไปถึงถ้ำเลย
เดินลงจะไม่เหนื่อยแล้วทีเนี้ย
เดินลงแล้วเดินขึ้นมาแล้วก็กลับ
จ้ะ
ใช่ขากลับก็เดินขึ้นถ้ำมาอีก แล้วก็เดินลงรอบหนึ่ง โอเค โอเค
Nearly there.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว สู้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 
Working stop. It's working on the breathing stop.
ถึงแล้วถึงที่พักแล้วข้างบนบอก
It's okay. It's okay.
Yeah, nearly there.
<laughs>
Yes. <laughs>
ได้กับเขาคำเดียว
จำเข้ามาจากมันลงถ้ำเมื่อกี้นี่แหละ
ไปจำเข้ามา
นิดเดียว
ไม่นิดหรอก
ไม่นิดหรอก
เป็นไงอาการ
ไปต่ออีกยาวไกลเร็ว
แม่ไปกินแล้วค่ะเลย ถ้าจะไปนะ ถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเองเพราะไอ้ตองส่งส่งไอ้ตองมาแล้วคนนึง
เสียงก็นั่นแหละ เสียงเลย นี่ชื่ออะไรนะ ต้นลั่นทมเฮ้ยไม่ใช่ต้นลั่นทมเหรอ
ๆเนี่ย
เออทำไมต้นลั่นทมมาเกิดที่นี่อ่ะ ใกล้แล้วได้ยินเสียงเรือแล้วเว้ย กลัวความสูงจริงมันสูงขึ้น ไปตรงนี้มันทางเดินสบายกว่าอีก
ตอนลงจะสบายหน่อยนะคะไม่เหนื่อย สบายสบาย ไม่ไม่ได้ต้องไม่ต้องแบกน้ำหนักตัวเองปีนนะ มันจะเป็นน้ำหนักถ่วงลงแล้วมันก็จะ
อย่าว่านะอย่าว่าน้ำหนักตัวเองปีน
สบาย
แบกน้ำหนักตัวเองตอนลงกันรับรับน้ำหนักมากกว่าขึ้นอีกนะบอกให้ยกยก
แต่สบายนะตอนลงไม่
ฮัลโหล
ไม่ปวดเข่าไม่อะไรอ่ะรู้สึกสบายอ่ะตอนลง
โอ้ยกำลังลงจากอีกเหรอ เหรอ ของของของคุณยังไม่ออกจากโรงแรมของผมยังไม่ได้ออกจากเกาะเลย แต่ถ้าเป็นคุณ แต่ถ้าเป็นฟีฟ่ามาเป็นเจ๊หัวมาสงสัยวันนี้ครึ่งวันไม่ถึง
สาย
<laughs>
ไปกี่นาทีโทรศัพท์ลงด้วยคิดดูดิแจ๋วมากเลย
นี่เลย ชิวแพ้ไปเลย โจไปจอดรถไว้ร้านอาหารไอ้เขาถอยเอาผาดมาชน
อืม
ชนแถวหน้า เอาผาดชนบีเอ็ม
อืม
เรียกประกันเลย
อ้าว
ก็ออกแล้วออกมาแล้วไปลงโรงแรมเพิ่งมาถึงโรงแรม เย้ ลงมาถึงแล้ว หายเหนื่อยเลย
ตอนลงมันสบายนี่ ถึงแล้วลงมาข้างล่างแล้วนะครับ
สบาย
สี่ร้อยสามสิบเมตรถึงแล้ว ท่านที่มีโรคประจำตัวโปรดพิจารณาก่อนขึ้นนะครับ เหนื่อยพอสมควรนะครับ
บอก it's okay
<laughs>
it's okay
โอ้โหคนที่กำลังจะขึ้นก็อีกเยอะนะเนี่ย คนกำลังขึ้นอีกเยอะเลย มาอีกเยอะเลย
เกาะอ่อนเลย ลงมาถึงล่างเกาะอ่อน
เรารอดแล้ว คนกำลังไปอีกเยอะแต่เรารอดแล้ว
什么很快？
เพิ่นลงเขาใดเพิ่นสำบายใจ ร้องเพลงสิ
โอ้ยสบายแล้วเราเรามาถึงตีนเขาแล้วหายเหนื่อยเลย ตีปีกแล้วพับพับพับ
แต่สภาพตอนขึ้น
แต่ว่าตอนขึ้นจะเหมือนว่าคนจะตาย นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเดินทางขึ้นไปเนี่ยนะขึ้นขึ้นไปโน่นเลยโน่นพักโอ้ โอ้ยลงถึงทาง
ยอดนู่นนะคะเราลงมาจากยอดเขานู่น <laughs> ชีวิตมีอิสระ <laughs> อยากไปก็ไปอยากมาก็มา นะคะ มีคนกำลัง
ลงมาถึงข้างล่างแล้วรู้สึกว่ามันจะมีความสุขมีพลัง
กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นอีกเยอะเลยนะ
พลังเดินเยอะเลย
ไปทยอยขึ้นเรื่อยๆ
ที่ตอนที่ตอนไปนี่รู้สึกเหนื่อยใช่ไหม
โอ้
<laughs>
บางคนไปไม่ถึงด้วยบางคนจะกลับก่อนไม่ถึงถ้ำเลย
ไปไม่ถึงก็ไม่ได้บุญแล้วนะไปถึงมาแล้ว
ใช่ ต้องให้มันถึงเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตคิดแค่นั้นแหละครั้งหนึ่งในชีวิตคิดแค่นั้น ครั้งหนึ่งในชีวิตคิดแค่นั้นไปถึง ถ้าไม่คิดอย่างนั้นไปไม่ถึง
ท้อแล้วใช่ไหม
เพราะ แล้วจะถามว่ารอบสองรอบสามนะไม่มาแล้ว <laughs> ไม่อยากมาแล้ว
<laughs> เดินเดินรอบแรกท้อนี่ไม่ต้องถามรอบสองรอบสามใช่ไหมไม่มาอีกแล้วใช่ไหม
เหมือนไปกินอาหารนั่นแหละกินอาหารเหมือนกันนะ กินร้านนี้บอกโอ้โหมันหรูหรานะอะไรอะไรไปกินรอบแรกแล้วไม่ติดใจนะไม่โอเคแล้วโอ้โหจบเลยรอบสองไม่ไปละ
แต่ถ้าติดใจอ่ะ
เราจะใจไกลขนาดนั้นก็ไป <laughs> ไกลขนาดนั้นขับรถไป นู่นนะเขาสวยสวยนะ เขาสวยอ่ะ เขาสวยอ่ะ เขาสวยมากเลยอ่ะ โอ้ลมเย็นดีเยอะเลย
ป่าสน ป่าสนทั้งนั้นเลย